บนตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้นะครับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าดูจะเป็นสินค้าที่ดุเดือดเหลือเกินครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีชื่อของเบนจามินเชสโกรวมอยู่ด้วยนะครับวันว่านี่คือหนึ่งในกองหน้าเบอร์เก้าที่น่าจับตามองอย่างมากพร้อมกับคุณสมบัติที่ถูกยกย่องว่ากำลังจะกลายเป็น Complete Forward เป็นหมายเลขเก้ารุ่นเวอร์ชันอัปเกรดครับซึ่งครั้งหนึ่งครับตอนที่เขาอายุ สิบหก ปีนั้นใครหลายคนบอกกับเขาว่าคุณมีโอกาสที่จะเก่งกว่าเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เพราะฉะนั้นวันนี้ครับนำเรื่องราวของเบนจามินเชสโกนะครับมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่าเด็กคนนี้มีความน่าสนใจอย่างไรแล้วอนาคตจะเติบโตขึ้นไปในทิศทางไหนติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับกับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมนสแตนครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับสังเกตไหมครับว่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับมันดูแบบ ร้อนเหนียวเหนอะหนะเหลือเกินซึ่งไอ้ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับเราก็ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองกันหน่อยครับโดยเฉพาะความสะอาดของร่างกายนะครับและถ้ายิ่งเป็นผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยนะครับควรให้ความสำคัญกับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะใครๆที่ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับเตะบอลเล่นกีฬาวิ่งเข้าฟิตเนสต่างๆพอจะทราบดีใช่ไหมครับว่าไอ้ตอนที่มันแบบ เหงื่อไหลใครย้อยหมักหมมจุดซ่อนเร้นก็อับชื้นเหลือเกินมีทางออกมาแนะนำให้กับทุกคนครับนั่นก็คือที่ตั้งตางานอยู่ตรงนี้เลยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งครับผลิตภัณฑ์ชื่อดังที่เกี่ยวกับการกำจัดขนจุดซ่อนเร้นในที่ต่างๆนะครับไข่กรูมมิ่งถือว่าตอบโจทย์อย่างมากครับเพราะว่าการกำจัดขนต่างๆตามร่างกายให้มันเกลี้ยงเกลาเนี่ยทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่ามันจะสามารถช่วยลดอาการเหม็นอับได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะจากกลิ่นเหงื่อซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการดูแลตัวเองอีกแบบครับถ้าเราแฮปปี้มีความสุขคนที่อยู่ข้างๆคนที่ใกล้ตัวคุณก็จะมีความสุขไปด้วยนอกจากจะลดอาการเหม็นอับได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับหากใครคิดว่าเออไอเครื่องไข่กรูมมิ่งเนี่ยถ้าใช้แล้วเฮ้ยมันจะมันจะรู้สึกอย่างไรมันจะเจ็บไหมมันจะบาดไหมยืนยันด้วยตัวเองเลยครับจากคนที่เคยทดลองใช้มาแล้วนะครับรับรองครับว่าไม่อันตรายครับไม่บาดอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวมีดของเครื่องไข่กรูมมิ่งเนี่ยนะครับเขามีนวัตกรรม Safe Tech ครับปลอดภัยต่อน้องชายของคุณแน่นอนครับใบมีดจะอยู่ด้านในและไม่สัมผัสกับผิวหนังโดยตรงครับสามารถโกนขนในจุดต่างๆได้อย่างสะอาดเรียบร้อยไม่มีบาดแผลแน่นอนนอกจากนี้นะครับไข่กรูมมิ่งยังคงมีความทนทานแข็งแรงและสามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับรับประกันตัวผลิตภัณฑ์ที่ยาวนานถึงหนึ่งปีเต็มนะครับซึ่งตัวเครื่องตอนนี้นะครับมีถึงสามสีเลยนะครับสีดำสีฟ้าสีเบจทุกสี สวยสดงดงามครับแล้วแต่ทุกคนเลือกได้เลยและสำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยไข่กรูมมิ่งเขาแจ้งมาครับบอกว่าของปลอมกำลังระบาดหนักมากครับระวังไว้หน่อยละกันนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับย้ำตรงนี้ครับไข่กรูมมิ่งของแท้ไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับต้องซื้อโดยตรงเท่านั้นครับและตอนนี้เนี่ยเขามีกล่องใหม่แล้วนะครับกล่องเก่าไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับถ้าใครไปเจอช่องทางไหนที่มันเป็นรูปกล่องเก่าอยู่รับรองเขาว่าของปลอมแน่นอนและช่วงเวลาสำคัญมาถึงนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษครับใครที่กำลังสนใจเครื่องไข่กรูมมิ่งนะครับตอนนี้นะครับทางแบรนด์เขามีโปรโมชั่นแปดเดือนแปดแบรนด์แท้ลดโหดครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ trimmer ครับลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทหรือว่าถ้าจัดเป็นแพ็คคู่ combo เลยนะครับก็คือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ trimmer และไข่ cleanser ครับเป็น cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งจัดเป็นโปรแพ็คคู่เนี่ยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นครับห้ามพลาดเลยนะครับโปรโมชั่นแปดเดือนแปดมีแค่สองวันเท่านั้นครับแปดสิงหาถึงเก้าสิงหาเท่านั้นใครสนใจนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับในช่อง description ใต้คลิปนี้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากสถาบัน Red Bull ก่อนครับทุกคนพอจะทราบใช่ไหมครับว่า Red Bull นั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญครับในเรื่องของการสนับสนุนโลกกีฬาเราได้เห็นพวกกีฬา Extreme เอฟ วัน รวมถึงในโลกของลูกหนังด้วย Red Bull ก็จะมีเครือข่ายพันธมิตรเนาะหลากหลายทีมที่อยู่บนโลกใบนี้และอยู่แทบทุกทวีปนะครับซึ่งโมเดลทางธุรกิจของ Red Bull ก็ชัดเจนครับในการเลือกเฟ้นสรรหาบรรดาเด็กๆดาวรุ่งไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ครับ Red Bull มั่นใจครับว่าเครือข่ายแมวมองของเขาเนี่ยจะสามารถหาคุณเจอและกลุ่มเด็กๆเหล่านั้นเมื่อถูกคัดสรรเข้ามาแล้วนะครับก็จะถูกพัฒนาตามระบบแบบแผนงานของ Red Bull จนถึงจุดหนึ่งครับก็ปล่อยออกไปในราคาที่ได้กำไรมหาศาลมันเป็นรูปแบบการทำธุรกิจที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับแค่ออกแรงก่อนครับหาตัวนักเตะให้เจอกลุ่มดาวรุ่งที่จะสามารถพัฒนาเติบโตขึ้นมาได้และเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมก็พร้อมที่จะลงตลาดและก็สร้างกำไรให้กับโมเดลธุรกิจนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็พอคุ้นชื่อกับกลุ่มนักเตะซูเปอร์สตาร์หลากหลายนะครับดาโย ปาเมกาโน เออริง บาวฮาแลนด์ อิบูโกนาเต้ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู โดมินิก โซบอสไลนี่ก็ใช่ ติโม แวร์เนอร์ก็ใช่เพราะฉะนั้นเราเห็นรูปแบบวิธีการทำงานของ Red Bull และมันเห็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่เลียงมาครับกำลังจะบอกว่าเบนจามิน เชสโกก็เป็นหนึ่งในนั้นครับทีมงานของ Red Bull นะครับค้นพบเชสโกผ่านระบบการสำรวจผู้เล่นทั่วยุโรปครับที่มีโครงข่ายละเอียดยิบและมีเป้าหมายระยะยาวครับนี่คือจุดแข็งก้อนใหญ่ๆเลยนะครับของ Red Bull ทำให้พวกเขานั้นสามารถค้นหาดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากประเทศเล็กๆหรือในลีกที่ อาจจะไม่ได้โด่งดังมากนักโดยเฉพาะยุโรปกลางหรือยุโรปตะวันออกทาง Red Bull นั้นติดตามเชสโก้มาตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นฉายแววตั้งแต่อายุยังน้อยลงเล่นให้กับทีมเล็กๆอย่าง เอ็น เค Donzel และ เอ็น เค Krško ซึ่งว่ากันว่าณตอนนั้นเนี่ยข้อมูลของเชสโก้เนี่ยนะฮะได้รับความสนใจจากบรรดาทีมงานของ Red Bull เป็นอย่างมากในปี สองพันสิบแปด ครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีครับยิงไปมากกว่า ยี่สิบ ประตูครับในฤดูกาลเดียวตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กับ เอ็น เค Krško ครับในชุด ยู สิบห้า และไม่ใช่เพียงแค่เรื่องยิงประตูนะครับทางทีมงานของ Red Bull นั้นพยายามมองหาและเพิ่มเติมในเรื่องของข้อมูลสถิติต่างๆเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณยิงประตูเยอะแล้วจะได้รับการคัดเลือกเพราะทาง Red Bull นั้นเขามีระบบวิเคราะห์สถิติขั้นสูงครับทำงานร่วมกับวิดีโอเกม PlayStation ประเมินนักเตะครับทั้งศักยภาพร่างกายสไตล์การเล่นพฤติกรรมการเคลื่อนที่รวมไปถึงการตัดสินใจในจังหวะสำคัญสำคัญและสุดท้ายเนี่ยพวกเขาพบว่าเชสโก้คือของดีครับของดีที่สามารถนำมาขัดเกลาได้จึงตัดสินใจดึงตัวเข้าสู่สังกัดทันทีณตอนนั้นนะครับมันมีการเปิดเผยบอกว่าทีมงานแมวมองนะครับวิเคราะห์เบนจามินเชสโก้ไว้บอกว่ามีจุดเด่นในเรื่องของส่วนสูงครับมีความเร็วจบสกอร์ที่เฉียบคมเกินวัยทำให้ทีมแมวมองของ Red Bull นั้นประเมินว่าเขามีศักยภาพใกล้เคียงกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ครับซึ่งเป็นโมเดลที่ Red Bull นั้นทำสำเร็จมาแล้วซึ่งสุดท้าย สองพันสิบเก้า ครับเชสโก้ก็ถูกดึงตัวเข้าสู่ Red Bull Salzburg ด้วยค่าตัว สองจุดห้า ล้านยูโร ถือว่าราคาสูงนะครับกับเด็กที่อายุยังน้อยและมาจากประเทศเล็กอย่างสโลวีเนียแล้วก็อย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นครับมันคือการลงทุนที่ผ่านกระบวนการการคัดสรรอย่างละเอียดครับเต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึกถึงแม้ว่าการลงทุนเหล่านี้นะครับทาง Red Bull ก็เคยทำมานักต่อนักถ้าเราคุยอย่างตรงไปตรงมาก็คือส่วนใหญ่มันก็อาจจะล้มเหลวแหละครับแต่กลุ่มที่ประสบความสำเร็จเนี่ยบางทีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าคุ้มทุนแล้วครับซึ่งหนึ่งในนั้นที่หลายๆคนคาดหวังก็คือเบนจามินเชสโก้เนี่ยแหละครับเขามาอยู่กับซอสบวกตั้งแต่อายุ สิบหก ปีครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยทีมชุดใหญ่มีกองหน้าตัวเป้าก็คือเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ซึ่งแน่นอนครับมันอดไม่ได้หรอกครับที่จะถูกนำไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าลักษณะหรือสไตล์หรือรูปร่างเนี่ยใกล้เคียงกันครับสูงใหญ่ใกล้ๆสองเมตรแต่มีความเร็วมีมัดกล้ามเนื้อที่ทีมงานมองว่ามันเป็นกล้ามเนื้อชั้นยอดแข็งแกร่งมาโดย ดี เอ็น เอ ซึ่งนักเตะในลักษณะนี้ครับจะมีความสามารถพิเศษหากพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งได้พวกเขาจะแตกต่างจากกองหน้าสูงใหญ่สไตล์โบราณที่เน้นความแข็งแกร่งชนประทะเก็บบอลเล่นลูกกลางอากาศแต่เบอร์เก้ายุคใหม่รุ่นอัปเกรดเนี่ยมันต้องมีความคล่องแคล่วมีความปราดเปรียวมีสปีดต้นสปีดยาวครองบอลได้จบได้และบนวัยสิบหกปีนั่นแหละครับที่เริ่มมีการจับตามองว่าเชสโก้เนี่ยแหละครับจะเป็นกองหน้าเบอร์เก้ายุคใหม่ในรุ่นต่อไปและโดยเฉพาะมันก็เป็น เส้นทางในการทำธุรกิจที่มันชัดเจนครับเพราะทุกคนในซาลซ์บวกรู้ดีครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ก็จะถูกขายออกไปพร้อมกับความคาดหวังส่งต่อมาถึงเบนจามินเชสโกมาเทส ไยสเลอร์ครับอดีตโค้ชของเรดบูลซาลซ์บวกในชุด ยู สิบแปด นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไปทำงานอยู่กับ อาร์ อาร์ ลีนะครับในลีกของซาอุดิอาระเบียไยสเลอร์เคยกล่าวไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับบอกว่าเชสโก้เนี่ยจะเป็นคนนำทีมของเราในยุคต่อไปเขาเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบมากๆมีจุดแข็งหลายด้านในตัวคนเดียวสปีดที่รวดเร็วมากสำหรับคนที่ตัวใหญ่ขนาดนี้และขณะเดียวกันเขาก็มีเทคนิคที่ดีมากๆด้วยเหลืออย่างเดียวก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอครับความคงเส้นคงวาที่เขาต้องพิสูจน์ให้เห็นและเขายังมีเวลาอีกมากที่จะเดินไปถึงตรงจุดนั้นย้อนกลับไปนะครับไอ้คำพูดนี้ไยสเลอร์พูดไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ณ ปัจจุบันหลายๆคนก็พอจะเห็นภาพและคำตอบขณะที่ตัวของเขาเองนะครับในวันที่เริ่มต้นจากที่บอกไปครับว่ามันอดไม่ได้หรอกครับที่มันจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เพราะตอนนั้นเนี่ยฮาแลนด์กำลังกำลังหุงขึ้นหม้อเลยครับโด่งดังมากๆเป็นดาวรุ่งยึดในตำแหน่งตัวจริงของทีมชุดใหญ่ถ้าหากเด็กคนหนึ่งครับถูกจับไปเปรียบเทียบกองหน้าตัวความหวังของสโมสรบางทีหลายๆคนอาจจะแบบเออ ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับยังต้องใช้เวลาในการเติบโตนู่นนี่นั่นต่างๆแต่บุคลิก character และความมั่นใจของเชสโก้แตกต่างไปครับแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปให้ทีมสาขาสองของซาลซ์บวร์กก็คือลิฟเฟอริงนะครับอยู่ในลีกรองของออสเตรียเขาก็ยังมั่นใจครับว่า เขาดีพอครั้งหนึ่งครับในวันที่เขาถูกยกไปเปรียบเทียบกับฮาแลนด์มากๆเชสโก้บอกว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งกว่าฮาแลนด์ให้ได้ไอ้คำตอบเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมครับแต่มันบ่งบอกถึง character ถึงทัศนคติครับว่าเด็กมันมีความห้าวหาญมันมีความกล้าหาญกล้าวแกร่งอยู่ในตัวเอง และมั่นใจในตัวเองอยู่พอสมควรซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้แหละครับการผายมือต้อนรับความกดดันเข้ามาบนวัยเพียงแค่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในซาลซ์บวร์กนั้นยอมรับในตัวเขาเชสโกเล่าต่อบอกว่าการเปรียบเทียบระหว่างตัวเขากับฮาลันด์เนี่ยมันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจมากขึ้นมีพลังที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองมันไม่ได้กดดันอะไรเลยผมจะตั้งใจฟังเรียนรู้และพัฒนาให้เก่งกว่าเขาให้ได้เพื่อนร่วมทีมของผมที่สโมสรบอกว่าฮาแลนด์กับผมนั้นมีความคล้ายกันมากโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วและพวกเขาส่วนใหญ่ก็ยังบอกอีกว่าผมอาจจะเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำซึ่งมันก็ค่อยๆพัฒนาเติบโตอย่างที่ทุกคนทราบแหละครับผ่านเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเขาใส่ใจกับทุกรายละเอียดครับการจบสกอร์ทักษะการครองบอลโดยใช้เวลาส่วนใหญ่หลังจากการฝึกซ้อมเนี่ยก็จะศึกษาการเล่นของนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่มีรูปร่างสไตล์คล้ายๆกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นคู่เปรียบเทียบอย่างเออร์ลิง บราฮาแลนด์และรวมไปถึงฮีโร่ขวัญใจของเขาครับสลาตัน อิบราฮิโมวิชเรียกได้ว่าในแต่ละวันที่ดำเนินไปนะครับพัฒนาการของเชสโก้มันก็ใกล้เคียงกับเออร์ลิง บราฮาแลนด์มากขึ้นทุกๆวันครับบางคนบอกว่าเดินตามรอยเท้ากันเลยครับตอนอายุสิบแปดปีครับเขาก็ได้กลับมาสู่ สโมสรแม่ก็คือ Red Bull Salzburg และก็ยึดตำแหน่งตัวจริงทันทีครับในทีมชุดใหญ่ หลังจากที่ซาลซ์บวกนั้นปล่อยพัสดาก้าครับอีกหนึ่งกองหน้าตัวเป้าให้กับเลสเตอร์ซิตี้และเชสโก้ก็ตอบรับความไว้วางใจได้อย่างสวยงามมากๆครับจาก เจ็ดสิบเก้า นัดเขายิงไป ยี่สิบเก้า ประตูครับโอเคครับถ้ามองจากตัวเลขมันก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ถ้ามองไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วยิงได้เท่ากันนะครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ก็ยิงให้กับซาลซ์บวกได้ ยี่สิบเก้า ประตูแต่มาจากการเล่นเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นัดเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับถ้าวัดที่ตัวเลขมันอาจจะดูห่างไกลจากจำนวนแมตช์ที่มันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าการมองภาพใหญ่ๆเนี่ยทีมงานหลังบ้านของซาลซ์บวกไม่ได้มองเพียงแค่จำนวนประตูในการลงสนามเท่านั้นพวกเขายังมองทะลุไปถึงสถิติต่างๆในการเล่นเกมรุกรอบด้านของเชสโก้ครับซึ่งมันยิ่งทำให้มั่นใจมากขึ้นว่าไอเด็กคนนี้มีของพัฒนาเติบโตขึ้นมาและจะกลายเป็นกองหน้าตัวเป้ายุคใหม่ได้อย่างแน่นอนสิ่งที่เขาต้องการก็คือการขยับขึ้นไปครับขยับไปบนเวทีที่มันเข้มข้นขึ้นขยับไปอยู่ในทีมที่ใหญ่ขึ้นและก็เป็นไปตามเส้นทางของ Red Bull เลยครับจากซาลซ์บวกเขาก็ย้ายมาอยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกคริสโตเฟอร์วิเวลครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยเขาคือผอ.ฝ่ายเทคนิคของไลป์ซิกครับ และเป็นหัวเรือสำคัญครับในการเจรจาดีลนี้ครับดึงเชสโก้ย้ายมาอยู่ที่ไลป์ซิกเปิดเผยบอกว่าเบนจามินเชสโก้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในวงการฟุตบอลมีศักยภาพมหาศาลครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับชั้นนำเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะทำเช่นนั้นได้มีความเร็วรูปร่างที่ดีกระโดดได้อย่างยอดเยี่ยมแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศเบนจามินคือเพชฌฆาตตัวจริงถึงแม้ว่าจะมีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรแต่เขาก็ยังมีความคล่องตัวและมีเทคนิคที่แข็งแกร่งด้วยความสามารถของเขาทำให้เขาจะกลายเป็นนักเตะพิเศษที่มีคุณลักษณะที่หายากมากๆนั่นคือคำพูดของวีเวลนะครับในวันที่เชสโก้ย้ายมาอยู่กับไลป์ซิกถึงตรงนี้เนี่ยแวะบอกนิดนึงครับว่าณปัจจุบันคริสโตเฟอร์วีเวลคือหนึ่งในทีมงานหลังบ้านคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปเวลาดังกล่าวนะครับจริงๆเนี่ยก่อนที่ย้ายออกมาจากซาลซ์บวกเนี่ยเชสโก้ก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งครับ ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในลีกของยุโรปแต่ก็เป็นวีเวลเนี่ยแหละครับที่รู้ว่าต้องประคบประหงมครับเติบโตตามเส้นทางที่ถูกต้องเลยเลือกที่จะดึงเขามาจากซาลซ์บวกแล้วมาอยู่ที่ไลป์ซิกและเขาก็มั่นใจเขาว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจากค่าตัวที่ถูกประเมินในเวลาตรงนั้นนะครับบนวัย สิบแปด ปีอาจจะมีราคาสัก สามสิบ ล้านยูโรแต่ถ้าเพาะบ่มอยู่ที่ไลป์ซิกอีกสักนิดนึงนะครับไอ้ตัวเลขตรงนี้มันอาจจะทะลุไปไกลมากครับซึ่งมีการคาดหวังว่าเชสโก้อาจจะเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ที่มีค่าตัวสูงสุดจากสโมสรในกลุ่มทุนของ Red Bull เลยครับถ้ามองณปัจจุบันมันก็มีเค้าลางที่มีโอกาสเป็นความจริงครับเชสโก้ย้ายมาอยู่ไลป์ซิกด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านยูโรครับในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการการพัฒนาอย่างถูกต้องครับตัวเขาเองก็ยกระดับการเล่นขึ้นมาอย่างชัดเจนแม้ว่าจะเล่นเวทีที่มาตรฐานสูงขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้นซีซั่นแรกเนี่ยนะครับเขายิงไป สิบแปด ประตูให้กับไลป์ซิกขณะที่ซีซั่นถัดมาครับ สอง พันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบลงไปนะครับเชสโก้ได้เพิ่มทักษะการเล่นของตัวเองให้มันรอบด้านมากขึ้น ตัวเลขสถิตินะครับบอกว่าเขามีวิธีการเล่นที่หลากหลายขึ้นครับไม่ได้เป็นเบอร์เก้าที่รอยิงประตูอย่างเดียวแต่มีความเข้าใจเกมมากขึ้นเล่นจังหวะสวนกลับได้ดีขึ้นเป็นกองหน้าที่พักบอลใช้ความแข็งแกร่งได้เล่นเป็นทีมได้และเหนือสิ่งอื่นใดครับตัวเลขในการทำประตูก็มากขึ้นครับซีซั่นที่ผ่านมาเขายิงให้กับไลป์ซิกไป ยี่สิบเอ็ด ประตูครับและนอกจากนี้นะครับยังมีสถิติการผ่านบอลสำคัญและเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งอยู่ในระดับ top ห้า ของบุนเดสลีกานะครับไล่ไปถึงจำนวนการแอสซิสต์อีก หก ครั้งซึ่งถ้ามองไปถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์นะครับเชสโก้มีค่า เอ็กซ์ จี ในซีซั่นที่ผ่านมาคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ต่อหนึ่งเกมครับซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนประตูที่ทำได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ลูกเนี่ยแสดงว่าเขามีสถิติการทำประตูได้เฉียบคมมากกว่าโอกาสที่ได้รับนะครับส่วนทางร่างกายครับก็ถูกประเมินไว้อย่างยอดเยี่ยมครับเหมือนกับที่เขาเคยถูกยกย่องมาตั้งแต่เด็กๆว่านี่คือจุดเด่นของเขานอกจากเรื่องของความเร็วกระโดดได้สูงแล้วตลอดซีซั่นที่ผ่านมาครับยังมีความสม่ำเสมอและต่อเนื่องเชสโก้ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยครับตลอดทั้งซีซั่นในบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับทั้งหมด สามสิบสี่ เกม เชสโก้ลงเล่นไปถึง สามสิบสาม นัดครับ พลาดแค่เกมเดียวครับก็คือเกมที่เจอกับโบคุมด้วยเหตุผลก็คือติดโทษแบนครับสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสมบูรณ์แบบเล่นในทั้งซีซั่นมันบ่งบอกถึงภาพรวมใหญ่ๆครับ ซึ่งอย่าลืมครับว่าเขาเพิ่งอายุครบ ยี่สิบสอง ปีเต็มเนี่ย เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองครับซึ่งถ้าลองประมวลผลกันทั้งหมดนะครับจึงไม่ต้องแปลกใจเลยครับกับอายุการใช้งานด้วยวัยขนาดนี้ตัวเลขต่างๆชั้นเชิงที่พัฒนาขึ้นจนไปถึงสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นพูดได้เต็มปากครับว่าไลป์ซิกนั้น พาเชสโก้บินสูงขึ้นมาอีกครับ อย่างที่พวกเขาคาดหวังได้สำเร็จกลายเป็นกองหน้าตัวท็อประดับต้นๆของลีกยุโรปและพร้อมแล้วครับที่จะก้าวขึ้นไปเล่นในลีกระดับสูงขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้นว่ากันว่าตัวเลขค่าตัวของเขาเนี่ยมันอาจจะทะลุไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโรได้เลยเป็นไปอย่างที่คาดการณ์กันไว้ครับว่าถ้าหากมาเพาะบ่มที่ไลป์ซิกก่อนจากตัวเลขราวๆยี่สิบ กว่าๆถึง สามสิบ ล้านยูโรมันจะพุ่งสูงขึ้นครับและณปัจจุบัน คำตอบก็ชัดเจน ใช่ครับเขาอาจจะยังไม่ใช่ถึงขั้นว่าเป็นเบอร์เก้าตัวท็อปขึ้นหิ้งระดับโลกอะไรขนาดนั้นแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการเติบโตของเขาเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากๆครับซึ่งมันก็เพาะบ่มมาถึงจุดตรงที่ว่ามันเริ่มกลมกล่อมแล้วครับไอ้คำว่ากลมกล่อมเนี่ยมันก็วัดตรงที่ว่าคุณเล่นในตำแหน่งกองหน้าและสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องในแต่ละเพลย์ที่เล่นหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยบางทีมันสอนกันไม่ได้นะครับ แต่มันต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเติบโต ในเรื่องของกระบวนการความคิดและการตัดสินใจ ซึ่งเชสโก้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สอบผ่านเลยครับ และมันก็ยังมีบางข้อบางคุณสมบัติที่มันอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขแหละครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเด็กเพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี เขาอาจจะต้องเติบโตขึ้นไปเจอเวทีที่มันเข้มข้นขึ้น ปะทะดุดัน แทบจะไม่มีเวลาให้คุณหายใจ แต่ถ้าถามว่าในมุมมองของทัศนคติและความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยนะเราสามารถพูดได้เต็มปากครับว่าเชสโก้นั้นพร้อมครับ พร้อมรับมือความท้าทายนี้ และถ้าหากเรามองไปถึงสถานการณ์ณปัจจุบัน มันก็พอเห็นเค้าลางใช่ไหมครับว่าเราอาจจะได้เห็นเบนจามินเชสโก้บนเวทีพรีเมียร์ลีกเร็วๆนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามแต่ครับ แต่คุณกำลังจะได้กองหน้าดาวรุ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีที่มีอนาคตไกลมากๆ เหมือนเพาะบ่มมาถึงเวลาที่มันเหมาะสมครับ กับการยกระดับขึ้นมาสู่เวทีที่มันใหญ่ขึ้น แฟนๆลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับ แต่มั่นใจเหลือเกินครับว่าเขาจะสร้าง Impact ได้แน่ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กับเด็กดาวรุ่งคนนี้นะครับ ไม่ต้องเฉพาะแฟนนิวคาสเซิลหรือแมนยูไนเต็ดก็ได้ครับ แฟนทีมอื่นก็ได้ครับ เพราะว่าการได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างถูกต้องตามเส้นทางช่วงเวลาที่มันเหมาะสม มันน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้บนเวทีระดับท็อปจริงๆหรือเปล่า ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับสำหรับการติดตาม Footballista Story ทางช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ